ในช่วงสกร Update กับดรเกศทิพย์วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมโทนี่กิติกรและแน่นอนครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าครูพี่เกศคนสวยของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โทนี่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับท่านอธิบดีครับเป็นยังไงบ้างครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาได้พักผ่อนบ้างไหมครับ
ค่ะค่ะ ก็ได้ไปงานที่พะเยานะคะ
อ๋อครับผม
แล้วก็จากนั้นก็มาถวายพระพร แล้วก็กลับเข้าสู่บ้านตัวเองนะคะ
ครับ อ๋อที่เมืองกาญ
ที่กาญจนบุรีค่ะอากาศดีมากเลย
ครับผม
แล้วก็ได้ทำไม่ไม่ร้อนนะคะในช่วงเช้านะคะ
ตอนนี้ร้อนไหม ครับ
แล้วก็อากาศเย็นลงค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูแล้วคือด้วยธรรมชาตินะคะ ก็พักเยอะเลย คราวนี้ก็เลยมีพลังในการขับเคลื่อนงานอีกเยอะเลยค่ะ
กลับมาบูตพลังเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ไปออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายทุกวันเลยค่ะตอนนี้นะคะก็
นะครับ ทำอะไรครับท่าน
เดินค่ะเดินเดินวันละประมาณ
เดิน
หกเจ็ด กิโลเมตรนะคะ
บริเวณรอบบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ทำที่เดินไว้สำหรับพักผ่อนนะคะ แล้วก็เดินไปก็ ท่องสวดมนต์ประจำวันอยู่แล้วนะคะ
ครับ อ่าสูดอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ต่างๆที่ปลูกเอาไว้ด้วย
ค่ะก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีปลูกปลูกทั้งสวนครัวด้วยนะคะเอาไว้สำหรับว่าทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ทำเองนะคะก็คือเอ่อก็ดู
แบบนี้ อ๋อครับ ครับ มีทีมงานทำให้
ใช่ค่ะมีมีแม่ทำค่ะ
อ๋อคุณแม่นะครับอืม
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วโอ้โหฟังดูแล้วบริเวณบ้านของท่านอธิบดีน่าจะน่าเดินมากเลยนะครับอย่างนี้ผมกับทีมงานคราวหลังคงต้องขอไปเดินบ้าง
ได้เลยค่ะได้ค่ะยินดีมากค่ะค่ะ
<laughs> ครับผมโอเคกลับมากันที่ภารกิจที่เราจะมาอัปเดตกันเมื่อกี้ท่านบอกว่าก่อนหน้าที่จะหยุดยาวเนี่ยก็คือไปที่พะเยาที่พะเยานี้ไปดูอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เขามีจัดงานนะคะ เป็นงานประจำปีของทาง Amazing ของพะเยาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็น Amazing Thailand Festival นะคะ
อืม
แล้วก็เรียกว่าเป็น สี่ กระทรวงร่วมกันดำเนินการที่จะ มีการ มีมีหลายอย่างมากทั้งเรื่องของ
ครับ
เอ่อสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็มี งานแสดงคอนเสิร์ตมีทั้งเป็นงานที่แสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเขาดาวด้วยนะคะ แล้วก็ถือโอกาสเป็นการรวมพลังของคนจริงๆไม่ใช่แค่พะเยา
ครับ
แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจังหวัดทางภาคเหนือ แล้วก็มาดูรายละเอียดที่ที่เป็นลักษณะของมามาเที่ยวด้วย
อืม
แล้วก็มาไหว้พระมา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้จิตใจของทุกคนเนี่ยเบิกบานพร้อมที่จะเป็นผ่านปีไปด้วยความด้วยมีการมีพลังนะคะแล้วก็พร้อมที่จะพอเปิดมาปีใหม่เนี่ยก็ก้าวสู่สิ่งที่เป็นสิริมงคลนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เป็นบูธพลังนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ก็คงเหมือนกันทุกๆคนนะคะ
ครับผมถือว่าเป็นการเป็นโอกาสที่จะไปประกาศจุดยืนของสกรเราด้วยไหมครับตรงนั้น
ตรงสกรตรงจุดนี้ก็มีการจัดนิทรรศการนะคะก็มีงานของแต่ละหน่วยงานที่มาจัดนิทรรศการกันก็ให้องค์ความรู้ด้วยเราก็มีโอกาสได้เดินของบูธคนอื่น
ครับ ครับ
แต่ก็บูธของเราเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของ Sweet Heritage นะคะ
ครับ
ก็คือสามารถที่จะดึงขนมไทยที่คิดว่าเสี่ยงจะสูญหาย
ครับ
ก็กลับมาฟื้นโดยบายสกรนั่นก็คือไม่ใช่แค่ฟื้นเฉยๆแต่ไปเรียกความภาคภูมิใจให้กับปราชญ์ชุมชนที่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่อายุเยอะแล้วแล้วก็เขาภูมิใจมากนะคะที่ได้กลับมาทำขนมโดยที่มีคุณครูสกรมีนักศึกษาสกรแล้วก็ขนมเนี้ยยังคงอยู่
อืม ครับ
คู่กับชุมชนนั้นๆ
อืม
แล้วก็กลายไปเป็นสิ่งที่เราจะเอามารวมกันทั้งหมดเลยนะคะที่จะมาจัดงาน Sweet Heritage นะคะวันที่
ครับ
สิบเจ็ด สิบแปด
อืม
มกราคมนี้
ครับ
ที่ศูนย์ท้องฟ้าจำลอง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ
อ๋อจะกลับมารวมกันที่นี่ เจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
จังหวัดเลยทีเดียว
ใช่ค่ะก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่เราเคยเจอขนมที่ตอนเด็กๆหรือบางคนไม่ทันเลยนะคะ
นะครับ ครับ
อาจจะได้รับการฟังมาจากปู่ย่าตายาย
ครับ
ว่ามีขนมแบบนี้นะเราจะทำยังไงได้ทานไหมเราจะได้ทั้งทานและได้ความรู้และทำเป็น
อ๋อ
โดยสกรเนี่ยแหละค่ะ
มีการสอนด้วยใช่ไหมครับในงานนั้น
ที่จะรื้อฟื้น สอนด้วยค่ะคือสกรจะไม่ได้ให้แค่ชิมหรือซื้อ
อืม
สกรของเราต้องส่งเสริมการเรียนรู้
ตลอดชีวิตด้วย
และการเรียนรู้ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการ up skill new skill re skill อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งสามารถทำให้เกิด learn to earn ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ในการที่ลงพื้นที่ที่จังหวัดพะเยาทราบมาว่านอกจากจะไปดูงานเรื่องของ
อืม
Sweet Heritage เอ่อไปส่งเสริมมอบนโยบายต่างๆแล้ว ท่านอธิบดีก็ยังมีการประชุมออนไลน์ไปยังภาคใต้ด้วย
อ๋อใช่ค่ะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของหลักสูตรของ
ครับ
Sweet Heritage ซึ่งจับมือกับมหาวิทยาลัย
ครับ
นะคะแล้วก็โรงเรียนด้วยโดยที่ทำหลักสูตรอันนั้นเป็นหลักสูตรที่ทำขนมเช่นกันจำได้ว่าเป็น สิบเอ็ด ชนิดของขนมนะคะซึ่งแบบว่าบางชนิดเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเป็นชื่อขนม
อืม ครับ
แล้วก็มีวิธีการทำแล้วก็ทำออกมาเป็นหลักสูตรแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็จะไปต่อยอด
ครับ
แล้วก็มีรายละเอียดที่เพิ่มเติมอีกคือ จะกลายไปเป็นสร้างคุณภาพจากขนมแต่เปลี่ยนวัตถุดิบเพื่อให้กลายไปเป็นบำรุงสุขภาพ
อ๋อ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เป็นขนมเพื่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดไปเลย
ค่ะ แล้วก็เป็นคือสิ่งที่เรามองต่อในเรื่องของโปรเจกต์ตรงจุดนี้คือ จากการที่เราได้ร่วมกันกับทางสสสนะคะ
ครับ
เราจะมีข้อมูลการเจ็บป่วยของแต่ละจังหวัดตำบลอำเภอ
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราเปลี่ยนส่วนผสม โดยที่ส่วนผสมนั้นเนี่ยยังมีรสชาติคงเดิมนะ
ครับ
แต่ว่ามีคุณค่าทางอาหารที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
โดยใช้อะไรมาเป็นสารสารทดแทน
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นผลดีมากๆเลยที่จะทำให้สุขภาพคงอยู่ แล้วก็อารยธรรม วัฒนธรรม ประเพณีอย่างและขนมตรงจุดนี้เนี่ยมันเล่าเรื่องราวเป็นสตอรี่เนี่ยจะทำให้คงอยู่คู่กับชุมชนนั้นๆคงความเป็นอัตลักษณ์
อืม ครับผม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือได้ความรู้และการทำเป็นนะคะ
อืม
โดยครูสกร
โอ้โฮ
ค่ะ
น่าจับตามองมากเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากจะ เอ่อ ฟื้นฟูเรื่องของขนมไทยที่จะสูญหายไป มีการนำมาต่อยอดเพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นอาหารหรือขนมเพื่อโภชนาการอีกด้วย
ค่ะ
นะครับ โอ้โฮ งั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจนะครับ
ตรงนี้น่าสนใจนะคะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับผม ครับ
เรามีศูนย์วิทย์ไงคะ
อา
ศูนย์วิทย์นี่แหละค่ะจะช่วยต่อยอด
ครับผม
ที่จะทำให้เกิดองค์ประกอบตรงนี้ แล้วก็จับมือกับทางคุณหมอ
ครับ
คราวนี้แหละค่ะ สกรเราเนี่ยนะคะ ก็จะคงคุณภาพ
ครับ
ยกระดับ
อืม
ให้กับทางชุมชนได้เป็นอย่างดีทุกครัวเรือนค่ะ
โอ้โฮ ครับผมสิบเจ็ด มกราคมนี้เตรียมไปพบกันได้ที่ท้องฟ้าจำลองนะครับกับงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Sweet Heritage นั่นเองนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างทางในการเดินทางไปภาคเหนือที่พะเยาครับ มี surprise visit บ้างไหมครับ
อ๋อมีค่ะมี
ที่ไหนครับ
ก็เป็นที่พิจิตรกับที่พิจิตรกับ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับอา
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเดินทางไปที่ไหนเนี่ย ก็ถ้าเราอยู่ใกล้กับห้องสมุด
ครับ
ประชาชน ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราก็เราก็จะต้องแวะค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากทักทายทั้งทั้งลูกน้องด้วยนะคะ
ครับ ครับ
สกรเองบุคลากร
ประชาชนที่ไปใช้บริการด้วย
ใช่ค่ะ ก็อยากรู้ว่าสะท้อนผลการทำงานที่พื้นที่เป็นอย่างไร แล้วเขามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหม
ครับ
ที่ทางส่วนกลางควรจะรับรู้จากคนที่พื้นที่เองนะคะ
ครับผม
พอไปก็ไปที่แรกนะคะ ก็น่าชื่นชมมากเลยนะคะ ที่นั่นก็พิจิตรมั้งนะคะ
ครับ
เอา นโยบายนะคะมาเผยแพร่ให้กับประชาชนได้ฟังได้เหมือนกับแปะ info นะคะแปะ
อา
info ไว้
ครับผม
แล้วก็มีคือรูปอธิบดีไม่ได้สำคัญขนาดที่ต้องแปะนะแต่ว่าการเขียนคำที่มี
ครับ
info ติดไปตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเห็นเลยว่าการอ่านเป็นชีวิตที่ดีขึ้นของทุกๆคนได้จริงๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านเนี่ยเป็นประตูแห่งความสำเร็จก้าวแรก
ครับ
แล้วก็ยิ่งถ้าเราอ่านซ้ำๆความรู้ที่ลึกซึ้งอ่ะจะรู้ได้จากการอ่านด้วยตัวเราเอง แล้วก็ประโยคต่างๆที่เราถือว่าห้องสมุดเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเพียงแค่มีหนังสือแต่เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วนำไปสู่อนาคตที่สดใสได้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่เป็นการปลุกใจให้เห็นเลยว่าจากประสบการณ์เด็กคนหนึ่งที่โตมาจากสิ่งที่เราเคยอ่านหนังสือในห้องสมุด
ครับ ครับ
แล้วก็เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งมองว่าห้องสมุดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลักดันชีวิตประสบการณ์ต่างๆไปสู่ความสำเร็จได้ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าทุกคนได้มีโอกาสมาอยู่ในบรรยากาศที่เราเคยอยู่
ครับ
ทุกๆคนล่ะค่ะที่เคยอยู่กันคิดว่าจะเป็นประสบการณ์ที่สำคัญมาก
ครับ
ที่จะทำให้ความสำเร็จเนี่ยอยู่แค่เอื้อมและเอื้อมถึง
ครับ อือฮึ
นะคะค่ะ
ครับได้พูดคุยกับผู้ใช้บริการบ้างไหมครับ
ถ้าเป็นที่แรกเนี่ยเขาปิดนะคะปิด
อ๋อไปเจอวันที่เขาปิด
ไปเจอวันหยุดค่ะนะคะวันหยุดนะคะแล้วก็ส่องเข้าไปดูสะอาดมาก
วันหยุด ครับ ครับ
สิ่งที่ประทับใจคือสะอาดมาก
ครับอืมมีการดูแลเป็นอย่างดี
นะคะ แล้วก็ ทั้งด้านนอก
ครับ
และด้านในแต่อีกที่หนึ่งเนี่ยอีกที่หนึ่งก็ไปนะคะไปก็เขากำลังมีก็มีมีคนอยู่
อืม ครับ
นะคะก็รดน้ำต้นไม้
ปิดเหมือนกันหรือเปล่าครับ
เปิดค่ะนี้เปิด
อ๋อเปิดอยู่
รดน้ำต้นไม้แล้วก็พอเราเข้าไปเนี่ยคือเราไปเข้าห้องน้ำเขาด้วยนะคะ
ครับ
สะอาด
อืม
สะอาดแบบสามารถถอดรองเท้าได้ทุกที่ที่เดินเข้าไปหมดเลย
ครับ อือฮึ
นะคะแล้วไม่มีไม่มีที่หรือสเปซใดที่สกปรกอ่ะ
ครับ
เราก็ยังคิดอยู่ว่าเออเขาเขาเป็นการจัดการที่เป็นระบบมากนะคะ
เป็นการดูแลที่ดีมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
ขนาดมาแบบ surprise visit นะคะ <laughs> จริงๆไม่ได้ต้องการแบบว่าจับผิดใดๆนะคะ
<chuckles> เจ้าหน้าที่ตกใจไหมครับไปถึง
ตกใจค่ะแต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะ
อ้าวเหรอครับเขาเขาจำพี่เกดไม่ได้
ค่ะเขาไม่รู้ คือเขาก็คง
คุ้น
คือ คือเราไม่ได้แต่งตัวแบบแบบแบบที่ที่ออกอากาศอะ
ๆครับอืม
เนาะเราแต่งตัวเป็นแบบประชาชนคนหนึ่ง
อ่า <chuckles>
นะคะก็พอไปปุ๊บเนี่ยก็ก็คงไม่ได้ไม่ได้คิดน่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็คงคิดว่าเราไปอยู่พะเยาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่คิดว่า
อืม
คือ ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยถึงคนที่เคยรู้จักหรือคนที่เคยเห็น
ครับ
ก็ยังไม่คิดว่าจะใช่
อืม
นะคะ
ครับผม
แต่อาจจะคลับคล้ายคลับคาแต่บวกกับ
<chuckles>
สิ่งที่เขามองว่าตอนนี้คือทุกคนไปที่งาน Amazing Thailand ที่พะเยาอย่างเงี้ยนะคะก็คงคิดว่าเออบินไปอะไรเงี้ยแต่เราเอารถไปนะคะ
ครับ อา ครับผม
ค่ะ ก็ก็คิดว่าได้บรรยากาศที่ได้เห็นความเป็นจริง
ครับ
แล้วก็ต้องชื่นชมมากเลย ทางอันนั้นเป็นพนักงานจ้างเหมานะคะหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะคะ
ครับ อืม ครับ
เขาตื่นเต้นนะคะแล้วก็ทุกที่เลยจะมี
<chuckles>
ให้ลงนาม
ครับ
นะคะก็เราก็ไปลงนามด้วยเขาก็ ดูจากที่เราลงนาม ถึงได้รู้ค่ะค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้นมากก็เลยมอบคุกกี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เขา
อ๋อ ถึงได้ทราบใช่ไหมครับอืม ครับผมอา
ค่ะค่ะถือว่าดีมากค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเอ่อ เรื่องราวนะครับที่ผ่านมาระหว่างในช่วงที่ อ่า เทศกาลปีใหม่นะครับผม หลังจากนี้ครับ ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย ท่านอธิบดีมองเห็นจุดด้อยหรือจุดเด่นของ สกร เรายังไงบ้างครับ
จุดด้อยเหรอคะเอาจุดด้อยก่อนเนาะ
ครับ
เพราะว่ามีน้อยนะคะเลยเลยคิดว่าพูดพูดน้อยๆไว้ก่อนนะคะของจุดด้อยจุดด้อยจริงๆคือทุกคนเรื่องของการสื่อสารที่ไม่คุยกันเอง
<chuckles> ครับ ครับ
นะคะจะเป็นลักษณะของการที่พอรู้ข้อมูลปุ๊บก็คิดขึ้นมากันเองโดยที่ไม่มีช่องทางของการสื่อสารตรงๆอันนี้ถ้าพื้นที่นะคะแต่ก็พอเรามีช่องทางให้เขาได้สื่อสารตรงๆเช่นเพจเพจภารกิจนะคะของอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ก็เริ่มได้เห็นว่าเขามีความทุกข์อะไร
ครับ ครับ ครับ
พอแล้วก็พอมีความทุกข์อะไรปุ๊บเนี่ยพอเขามาถามเราปุ๊บเนี่ยกลายไปเป็นว่าเราก็ให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบพอรับทราบปุ๊บปัญหาต่างๆเนี่ยได้รับการแก้ไข
อืม
พอได้รับการแก้ไขกลายไปเป็นคนที่ถามพอมีคนมาถามมาใหม่อีก
ครับ
คนที่ถามมาตอบให้
อืม
ก็คือเหมือนกับได้สร้างใช
มีการสื่อสาร่ ในหลาย ๆทิศทาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือเหมือนได้สื่อสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กันและกันต่อเนื่องอันนี้ก็คือ
ครับ
อันนี้คือส่วนที่เป็นพื้นที่นะคะที่ที่เรามองว่ามันกลับกลายไปเป็น
ครับ
ได้มีโอกาสคุยกันและรู้และได้รับการแก้ไขแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนกลาง
ครับ
ส่วนกลางเนี่ยกลายไปเป็น แต่ละกองไม่คุยกัน
อืม
พอไม่คุยกันปุ๊บเนี่ยพอเราติดตามเรื่องใดๆเนี่ย ผลปรากฏว่า แต่ละกองไม่คุยกันปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันช้าเรื่องธุรการ
ครับ อืม
จึงกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ ให้แต่ละกองคือทั้งหมดเลยแหละส่วนกลางจะมีการพัฒนาบุคลากรให้สามารถที่จะเติมเต็มละลายพฤติกรรมคุยกันได้แบบเครือข่ายคือคำว่าเครือข่ายเนี่ยจะดีมากเลยอย่างที่เราไปเรียนที่นู่นที่นี่
ครับ
เรามีเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้ลดขั้นตอนในการที่จะเป็นธุรการแล้วก็เกิดประสิทธิภาพมาก และผลสำเร็จเนี่ยเล็งผลได้เลย
ครับ
นะคะก็คิดว่าจะเอามาใช้ในส่วนกลาง
ครับ
แล้วสิ่งที่ต้องส่วนกลางที่ต้องเติมเต็มอีกคือความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
อ๋อ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกมันไปไกลละการที่เรายังกอดติดปริญญาใบปริญญา
ครับ
แล้วไม่เรียนรู้เพิ่ม มันจะไม่ได้เลยเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือของเราเราอยู่ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้
อืม ครับ
เราต้องเรียนรู้ที่ตัวเราเองก่อนในทุกๆวันแล้วก็นำการเรียนรู้ตรงจุดนี้เนี่ยมาสร้างฐานของความถูกต้องและการประพฤติปฏิบัติแล้วจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเลยว่าศรัทธาเกิดที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่บุคคล
อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็สิ่งที่ที่คิดว่าเป็นข้อด้อย
ครับ
นะคะส่วนข้อเด่นนะคะก็เขาพร้อมที่จะ ทำงาน
อา
อย่างทุ่มเท
ครับ
เขาไม่ใช่เป็นนักคิด ไม่ได้เป็นนักพูดแต่เป็นนักปฏิบัติที่ชี้ให้เห็นเชิงประจักษ์
ครับ
ว่า มันรวมกันหมดเลยมันเป็นขั้นของการปฏิบัติและพร้อมที่จะเดินไปอย่างมีทิศทางนะคะซึ่งซึ่งเราก็ดูเลยว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย งานเราเดินไปเร็วมาก
ครับ
และสิ่งที่เร็วมากเนี่ยบางอย่างยังอยู่ใน process เราก็ list เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยท่าน รองอธิบดีก็ทั้งสองท่านก็ไปเป็นผู้ตรวจ
อาใช่ไปตรวจ ไปเป็นผู้ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะก็ก็ก้าวหน้าทางทางตำแหน่ง
ครับ
นะคะก็เลยไม่มีรองอธิบดีเลยสักคนเดียว
เหนื่อยขึ้นไหมครับอย่างงี้?
จริงๆก็เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้จัดระบบการทำงานนะคะผลปรากฏว่า
ครับ
เราทวงงานเขาสามสิบกว่าชิ้น
โอ้โฮ
นะคะก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ
สามสิบกว่าชิ้นนี่เยอะมากเลยนะครับ
มีค่ะมีเยอะมากเลยค่ะก็มีเรื่องของการจัดตั้งคำของงบประมาณของปี
มีอะไรบ้างครับท่าน?
เจ็ดสิบนะคะแล้วก็การจัดทำรายงานผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาการติดตามการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพการจัดทำพวกหลักสูตรระยะสั้นนะคะแล้วก็พัฒนาตนเองทักษะชีวิตนะคะแล้วก็ซึ่งเป็นพรบของหกสิบหกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็การปรับหลักเกณฑ์การใช้งบประมาณงบอุดหนุนรายหัวนะคะซึ่งก็จะทำให้เกิดเสรีในการที่จะทำให้สื่อมีคุณภาพนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคือถ้าเราใช้สื่อตัวเดิมเนี่ยไม่เพียงพอต่อการเรียนรู้นะคะแล้วก็ไม่เท่าทันเขานะคะแล้วก็มีเรื่องของการโอนงบประมาณของโครงการของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน
ครับ ครับ
แล้วก็การที่เราจะพัฒนาสิ่งที่ถือว่าเป็นความเฉียบ แล้วก็นำไปสู่การใช้จริงได้นะคะ ลดระยะเวลาต่างๆที่จะเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการสอบเทียบด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการที่จะอำนวยความสะดวกเรื่องของการเช่ารถ การจัดจ้างประชาสัมพันธ์ งานสกร แล้วก็ที่สำคัญคือช่วงนี้ก็ใกล้เลือกตั้งแล้ว
ครับอืม
นะคะวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสกรต้องเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมประชาธิปไตย
ครับ
ทั้งให้เรื่องของการให้ความรู้ แล้วก็เป็นเสียงสะท้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนทุกครัวเรือนนะต้องการอะไรในการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างตรงจุด
ครับ ครับผม
ซึ่งก็ต้องอาศัยครูสกร ตำบลอำเภอ แล้วก็จังหวัดทั้งประเทศ ทำให้สิ่งที่เรามองเลยว่า literacy เกิดขึ้นจริงณตามสถานการณ์ที่เท่าทันโลก
ครับ อืม
นะคะ เราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ เรื่องของโครงการอาสาพาใช้แอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
ตรงจุดนั้นนะคะ แล้วก็
ประสบผลสำเร็จ
ประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ
มากเลย ครับ
แล้วก็จริงๆมีหลายเรื่องเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของที่ไปช่วยกันในเรื่องของจิตอาสาของการช่วยน้ำท่วม
ใช
แล้วก็ชายแดนนี่ก็ประสบความสำเร็จมากเลย
่ ครับ
สกรเป็นหน่วยหลักเลยที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ทุกช่วงวัยจริงๆ
อืม
อันนี้น่าปลื้มใจมากนะคะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีสิ่งที่เรามองต่ออีกก็คือเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยค่ะ
ครับผม
ที่ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการทำกันอยู่นะคะก็ขอบคุณทุกจังหวัดเลย
ครับผม
ลงสู่ตำบลหมู่บ้านเลยนะคะ สิ่งที่เป็นความต้องการของประชาชนจริงๆ ก็อยู่ที่สกรจะสามารถสะท้อนผลแล้วทำให้เกิดองค์ประกอบที่สำคัญกับทุกครัวเรือนได้จริง
ครับผม
นะคะ ก็ทุกสถานการณ์
อา
จะทำให้เกิดองค์ประกอบของการเรียนรู้ได้นะคะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เรามองว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีมากสำหรับการพัฒนาต่อไปนะคะจริงๆมีเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้แล้วก็เรื่องของโครงสร้างด้วย เรื่องของการสรรหาครู
ครับ
แล้วก็สนและ สามสิบแปด ควงเล็บสองนะคะสนตอนนี้ขาดมากหลังจากที่เราได้ประชาสัมพันธ์สำรวจเนาะเราได้สำรวจแล้วอ่ะก็ขาดมากก็ถึงจะเปิดสอบ ก็ยังขาดอยู่
อืม
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเปิดโอนด้วยนะคะ แต่ว่าจะจำกัดไว้สำหรับคนของเราด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งถือว่าการการพัฒนาต้องเร่งรีบดำเนินการนะคะ มีหลายเรื่อง แล้วก็ตัวชี้วัดกลมนะคะก็น่าสนใจ
ครับ
Zero Drop Out ด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการประชุมวิชาการสร้างป่าสร้างรายได้ แล้วก็จะมีโครงการจริงๆจะมีโครงการจิตอาสานะคะ ก็เดี๋ยวฟื้นฟูขึ้นมา แล้วก็เราเราต้องเป็นคนหลักของสถาบันนะคะ ที่ทำให้ความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีมีประกวดร้องเพลง
ครับผม อ๋อ มีด้วยใช่ไหมครับ?
นะคะคือเป็นคลิปอันนี้ขอประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนเนาะ
อา
คลิปเพลงบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อให้ปลุกใจคนรักชาตินะคะ
ครับผม
แล้วก็จะ ประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศเลยนะคะ
อ่า รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับอันนี้เกริ่นเปรยๆไว้ก่อน
ค่ะใช่ค่ะ คิดว่ามันน่าจะสร้างความฮึกเหิม
ครับ
ในช่วงเวลานี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผมถือว่าเป็นภาพรวมของภารกิจหลักที่หลังจากนี้จะต้องดำเนินการต่อไปทั้งประเทศเลย นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมโอ้โหวันนี้เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่หยุดพักผ่อนไปในช่วงเทศกาลปีใหม่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับครูพิเกตที่มา Update กับเราในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ครับก็คือช่วงสกร Update กับดรเกศทิพย์ครับ
สกรวาไรตี้ สาระดีๆกับสกร.